โหวตให้ตุ้งติ้งสดิ้งสีมาเป็นนายกรัฐมนตรีใครเป็นคนสั่ง ถ้าไม่ใช่ ชายหน้าเหลี่ยมจากชั้นสิบสี่ สรุปเลยนะคะชะตากรรมของพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหกก็คือว่าถูกสั่งการโดยนักโทษชายคนหนึ่งให้มา จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันโดยมีตุ้งติ้งสดิ้งสีขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคำพูดโบ๊ะแตกของอนุทินชาญวีรกุลในวันหนึ่งตอนไหนรู้ไหมคะตอนที่อนุทินออกจากบ้านปันจันทร์ส่องผีตอนนั้นอนุทินยังบอกเลยว่านาทีนี้ได้ชื่อนายกรัฐมนตรีแล้วจากนั้นปุ๊บพอชื่อเปลี่ยนจากอัยการเป็นตุ้งติ้งสดิ้งสี อนุทินเปิดปากพูดกับสื่อมวลชนว่าก็ไม่เป็นไร เห็นชื่อนี้มาก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรได้เหมือนกันเพราะเป็นชื่อที่อยู่ในแคนดิเดต เหตุที่สุดของเรื่องนี้จะเป็นยังไงเหตุที่สุดของเรื่องนี้คือยุบพรรคเพื่อใครและยุบทุกพรรคการเมืองที่ให้เหตุผลโดยที่แก้ต่างแทนพรรคตัวเองไม่ได้ยุบทุกพรรคทำไมถึงยุบทุกพรรคก็คนที่อยู่บ้านจันทร์ส่องผีโดยที่เจรจากับทักษิณแซ่อึ้งในวันนั้นปรากฏว่าเป็นระดับหัวหน้าและเลขาธิการพรรคทั้งสิ้นการยุบพรรคคือหัวหน้าหรือเลขาธิการพรรคเท่ากับพรรคหัวหน้าเท่ากับพรรคเลขาธิการพรรคเท่ากับพรรคเพราะทั้งสองคนเป็นกรรมการบริหารพรรคเมื่อกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งเมื่อกระทำความผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเมื่อ
มัลลิกาบอกว่ายุบทุกพรรคค่ะ อืม ผลท้ายที่สุดแล้วต้องยุบทุกพรรค เพราะไอ้ทักษิณมันเกณฑ์คนไปกินมาม่า <laughs> ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน นะ ปปช.กำลังสืบสวนเรียกนักข่าวเรียกหัวหน้าพรรคเรียกอะไรไปสืบสวนหมด แต่ที่ทักษิณบอกว่าอีกไปกินมาม่ากันเนี่ยตอนนี้หัวหน้าพรรคทั้งวรวุฒิทั้งอนุทินทั้งอะไรต่างๆเนี่ยที่มึงพีรพันธ์ตอนนี้ก็สำลักสำลักมาม่า <coughs> แล้วกูจะไปตอบเขายังไงว่าไอ้ทักษิณบอกชวนกูไปกินมาม่า <laughs> นะ เออ เวลาเวลาเขาสอบสวนสอบสอนมึงก็กรุณาพูดให้ตรงกันด้วยนะทักษิณพูดเองแล้วว่ามาชวนกินมาม่า นะเวลาเขาไปสอบสวนสอบสวนมึงก็นะถ้าไม่มีมาม่าจริงมึงโดน นะกินมาม่ายี่ห้ออะไรรสอะไรนะเออกินไปกี่ห่อกินกินมาม่าใส่ไข่ไหมใส่ผักไหมถ้าไม่มีโดน แสดงว่าไม่ได้กินมาม่าจริง นะครับซึ่งถามว่ามันกินมาม่าจริงไหมผมไม่ได้กินจริงหรอก นะ เออ ระดับทักษิณจะนั่งส้นต้มซดมาม่ามาแบ่งกันกินนึกไง นะ โอ้ยนะทักษิณมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะสัตว์แต่จะพูดสัตว์แต่จะ กวนโอยนักข่าวสัตว์แต่จะเยาะเย้ยนักข่าว นะครับ นี่แหละ เขาเรียกว่าเป็นผลแห่งกรรมผลแห่งวาจากรรม นะ นะทำกรรมไม่ดีพูดจาไม่ดีก็ต้องโดน นะ สุดท้ายก็ต้องโดนยุบพรรคกันหมดล้างบางไปเลยล้างบางคนโจรนี่ นะ เออว่าอย่างนั้น เลกาบอกโยนยุบกันหมดแน่ไม่เหลือสักพรรคแน่ นี่เขาเรียกว่าแผนมาเหนือเมฆของลุงตู่โอ้โห ลุงตู่นี่สุดยอดจริงๆ เผลอๆลุงตู่อาจจะถ้าเกิดว่ายุบพรรคกันหมดเนี่ยนะรับรองว่าลุงตู่ได้กลับมาเป็นนายกแน่ๆ เออ นะครับ นะ แล้วมันจะเหลือใครว่าเป็น เหลือพรรคไหนบ้างวะ มันคงไม่เหลือนะ เหลือแต่ฝ่ายค้านมา เหลือแต่พรรคประชาธิปัตย์ป่ะ เออ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ หรืออาจจะยุบพรรคร่วมรัฐบาลหมด เหลือแต่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเก่าไอ้พรรคประชาชน <laughs> รวมกันเป็นจัดตั้งรัฐบาล <laughs> แล้วมันจะจัดตั้งได้ยังไง ใช่ไหม มันก็คงจะต้องโยนยุบสภาเร็วนี้แหละ แล้วก็เลือกตั้งใหม่ นะครับ เดี๋ยวเลือกตั้งใหม่ เดี๋ยวก็โดนยุบใหม่อีกอะ เดี๋ยวมันก็ต้อง อ่า มันต้อง เดี๋ยวมันก็ต้องไปเรียกคุยกันจันบ้านจันทร์ส่องหล้าจันทร์ส่องผีอีกอย่างเนี้ย เออ ใช่ไหม มันไม่เข็ดหรอก ทักษิณมันไม่เข็ด ดูทรงแล้วมันไม่สำนึก นะ ทักษิณมัน มันทรงมันแบบว่า ข้าอยู่เหนือกฎหมาย ข้าอยู่เหนือทักษิณ ข้าจะทำอะไรตามใจชอบข้าก็ได้อย่างเงี้ย ใช่ไหม เออ พอเดี๋ยวโดนยุบพรรคปั๊บ อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวยุบสภา ยุบสภาเสร็จ อ้าว เดี๋ยวมาประชุมกันบ้านจันทร์ส่องหล้าใหม่ เออ คราวนี้ก็โยนยุบอีก โดนยุบอีกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาประชุมจันทร์ส่องหล้าใหม่ แล้วก็เลือกตั้งใหม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวประชาชนเลือกคือเก่า <laughs> ใช่ไหม เพราะประชาชนนี่ก็เปรียบเหมือนเป็นหมูในอวย นะครับ เลือกพรรคเพื่อไทยก็เลือกกันอยู่อย่างนั้นแหละนะ ก็ไม่รู้ทำไม เออ ผลแสดงว่าเลือกคือเก่า ยุบไปแล้วไง ยุบก็เลือกคือเก่า นะ เสื้อแดงก็คือเสื้อแดงนะฮะ คลั่งทักษิณกันอยู่อย่างเดียวนะ เออ นะ ต่อให้ทักษิณทำผิดอีกกี่รอบมันก็เลือกคือเก่านะ ใช่ไหม อืม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ